กฎข้อที่หนึ่งครับของการที่เป็นคนมีมีคารมหรือมีเสน่ห์ในการพูด คุณต้องเข้าใจกฎของพาเรโตครับกฎของพาเรโตคืออะไรครับแปดสิบ ยี่สิบ คุณต้องเข้าใจว่า เราเนี่ยใช้คำพูดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกใช้คำพูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันให้ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ คนที่ไม่มีเสน่ห์เลือกใช้คำพูด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ผลเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องรู้ว่าคำพูดไหนมันให้ power ต่อความรู้สึกของคนมาก และคำพูดไหนที่มันให้มันให้ power หรือความรู้สึกของคนน้อยครับเหมือนกับคุณเลือกธนาคารคุณต้องดูว่าเอ๊ะธนาคารนี้เนี่ยให้ดอกเบี้ยเยอะ หรือธนาคารนี้ให้ดอกเบี้ยน้อยมันเหมือนกับการเลือกคำพูด คำบางคำคุณพูดออกไปแล้วมันไม่กระแทกหรือ ให้ให้ผลต่อความรู้สึกของคนที่รู้สึกดีกับคุณ มันคือกฎของการเลือกคำพูด คำพูดเราไม่ได้เอ่อไม่ใช่มีปากแล้วจะพูดอะไรก็ได้ครับแต่คำพูดบางคำมันไม่ให้ผลลัพธ์กับคุณครับคำพูดบางคำมันให้ผลลัพธ์กับคุณครับ คำพูดบางคำมันให้ผลลัพธ์ครับคำพูดบางคำมันไม่ให้ผลลัพธ์ครับ ยกตัวอย่างครับ ครูคมขายปากกา คุณเดินเข้ามาซื้อปากกาครับ แล้วครูคมบอกว่าเนี่ย ลูกค้าถามว่าเอออันนี้หมดโปรโมชั่นเมื่อไหร่ อ๋อ ก็ขายได้ตลอด นะครับขายได้ตลอดก็ก็คุณพี่ซื้อตอนไหนก็เรื่องเรื่องของคุณพี่อ่ะ คนจะรู้สึกว่ายังไม่อยากซื้อ แต่ถ้าคุณคมบอกว่าเอ้ย อันนี้เหลือแท่งสุดท้ายในร้าน คุณคิดว่าไงครับ ซื้อครับเพราะเขาต้องการอยู่แล้วครับแต่ถ้าเราบอกว่าอ๋ออันนี้มันขายได้ตลอดมันก็เรื่องของคุณพี่คุณพี่อยากซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับก็มีขายเยอะเลยในร้าน แต่พออันนี้เหลือแท่งสุดท้าย ลูกค้าเกิดอะไรขึ้นครับซื้อครับเห็นไหมครับคำพูดมีผลต่อการกระทำของคนอย่างยิ่งครับ คุณต้องเลือกคำครับนะครับ จำไว้ครับกฎของพาเรโตคือใช้คำพูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไปต่อครับ คนที่ไม่มีคารมหรือพูดแล้วไม่มีใครไม่มีใครหลงเสน่ห์เลยหรือว่าคบกับใครกี่คนก็ตามแต่มันต้องทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เลิกรากัน หรือปัจจุบันนี้คุยกับแฟนเก่าแฟนเก่าก็ไม่กลับมาดีนะครับคุยกันไม่ลงร่องลงรอยมันก็ทักมาเราก็อยากจะคุยกับมันแต่พอคุยกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที loser คือพวกที่แพ้นะครับ เขาจะมีความกังวล บวกด้วยความคิดมาก แล้วค่อยพูดออกไป loser หรือคนคนที่ไม่มีเสน่ห์ไม่มีคารมอะไรเลยเนี่ย จะผ่านกระบวนการคิดแบบนี้ครับมีความกังวลคิดมาก แล้วก็พูดออกไป ยกตัวอย่างครับแฟนเก่าทักกลับมา เฮ้ยดีใจโว้ยนะครับแฟนเก่าทักกลับมาครับเฮ้ยจะตอบอะไรมันไปดีว่าถ้าฉันตอบแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมันหาว่าฉันอยากได้มันอีก แต่ถ้าเราไม่ตอบมันไปล่ะ เฮ้ย แล้วเดี๋ยวเขาไม่ทักมาอีกล่ะคราวหลังหรือว่าเดี๋ยวเขาบล็อกเราไปอีกล่ะเราทำไงดีวะ เอ๊ แต่ถ้าจะตอบให้ดีที่สุดมันควรตอบแบบไหนดีนะแล้วก็พิมพ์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 ครับเฮ้ย เราจะส่งแบบนี้จริงเหรอวะ ไม่ได้อะถ้าเกิดว่าเราส่งไปแบบนี้แล้วถ้าเขาคิดแบบนี้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนง่ายสำหรับเขานะ นะครับเฮ้ยลบใหม่ นะครับ เอ๊ะแต่ว่าก็ส่งไปแบบนี้แหละนะครับเผื่อว่าเขาจะใจอ่อนส่งกลับไปปั้งนะครับ พอส่งออกไปอีกนะครับเกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะตอนนี้มันยังไม่อ่านแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันดองแชทของฉันล่ะฉันจะทำยังไงคุณเลยไปยกเลิกข้อความที่ส่งออกไปครับสรุปว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ และคุณจะยังคงมีผลลัพธ์แย่ๆแบบนี้ในความรักความสัมพันธ์ไม่มีทางดีขึ้นครับ เพราะมันผิดพลาดมาตั้งแต่ mindset ครับมันพลาดมาตั้งแต่วิธีการคิดครับ loser จะเป็นแบบนี้ครับคนไม่มีเสน่ห์จะมีวิธีการคิดแบบนี้ครับถ้าฉันพูดแบบนี้เอ๊ะนะครับ หรือว่าถ้าฉันพูดแบบนั้นเฮ้ยมันจะดูไม่ดีไปหรือเปล่าใครเป็นคนประเภทนี้บ้าง คือจะมีการกรองกระบวนการคิดการพูดแบบนี้จะมีความคิดมากคิดเยอะมีความกังวลเขาจะมองยังไงเขาจะคิดยังไงมันจะมองฉันแบบไหนและฉันจะเฮ้ยนะครับว่ามันจะมาพลาดไปหรือเปล่าวะนะครับก็ คือคุณจะมีความคิดแบบนี้ สุดท้ายความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ work เพราะคุณกำลังเป็น loser ครับใครอยากเลิกเป็น loser คนเป็น winner จะมีกระบวนการคิดแบบนี้ครับกระบวนการของคนที่จะมีคารมเป็นต่อนะครับหรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูดนะครับคนเป็น winner เขาจะคิดถึงเป้าหมายที่อยากได้ แล้วก็พูดออกไป และไม่ให้อารมณ์ต่อคำพูดเหล่านั้น คุณไม่มีทางมีเสน่ห์คุณไม่มีทางเจรจาต่อรองอะไรกับใครได้เลยแม้แต่ราคาค่าผักค่าไข่ในตลาดนัดคุณไม่กล้าต่อ ถ้าคุณคิดแบบนี้ เพราะคุณเป็น loser ครับคุณไม่กล้าต่อเฮ้ยอันนี้มันของซื้อของขายก็เฮ้ยเดี๋ยวเขาขาดทุนไปหรือเปล่าไปคิดแทนคนอื่นหมดเลยนี่คือ loser ครับ บางทีในใจก็อยากต่อแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะครับไม่ใจจ่ายไปเถอะทั้งๆจริงๆเขาสามารถลดให้คุณได้แต่คุณจะไม่กล้าพูด เพราะคุณไม่เข้าใจครับว่าโลกใบนี้ คุณจะชนะได้ก็ต่อเมื่อคุณคำนึงถึงเป้าหมายแล้วคุณพูดออกไปโดยไม่ให้อารมณ์กับคำที่เราพูดหรือกับคำที่คนอื่นพูด ถ้าคุณเป็น คนประเภทที่แคร์คนอื่นจะคิดยังไงแคร์คนอื่นจะพูดยังไงเอ๊ะผมของฉันย้อมสีนี้มันจะสวยไหมต่างๆพวกนี้อันนั้นน่ะคือคุณจะมีนิสัยแบบ loser ครับ คนเป็น winner เขาไม่แคร์ครับ และไม่ให้อารมณ์กับสิ่งที่ตัวเองจะพูดออกไป ยกตัวอย่างเช่น สมมุติกับ ครูคมเจรจาต่อรองซื้อที่ดิน เจ้าของเขาตั้งมาล้านห้าสมมุติครับครูคมบอกว่าเนี่ยขอเจ็ดแสนได้ไหม แต่ถ้าครูคมให้คำให้อารมณ์กับคำว่าเอ้ยถ้ากูต่อเจ็ดแสนเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องด่ากูแน่เลยหรือว่าเดี๋ยวเขาจะม้วนเสือกลับบ้านเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะไปคิดเยอะเดี๋ยวมันจะหาว่าฉันหน้าเนื้อใจเสือนู่นนี่นั่นต่างๆแบบนั้นคือคือ loser ไงเราก็ต่อไปเลยนะครับเจ็ดแสนอ่ะเอาไม่เอาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเอออยากได้ขยับเดี๋ยวเขาต่อขึ้นมาเองเนี้ยนะครับหรือคุณจะซื้อข้าวของเนี้ยนะครับสมมุติว่าเนี้ยสองอันหนึ่งร้อยบาทคุณต่อได้ไหมขอเก้าสิบได้ไหมอะนะครับ โดยที่อย่าไปให้อารมณ์กับคำที่เราพูดออกไปไม่ต้องไปคิดแทนคนอื่น ถ้าคำที่ฉันพูดออกไปเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เขา รู้สึกว่าเดือดร้อนครับ ยกตัวอย่างครับคุณคุยกับคุยกับแฟนหรือว่าคุณกำลังจีบใครคนหนึ่งเนี้ยคุณไม่ต้องไปคิดแทนว่าเขาจะคิดอย่างไรถ้าคำที่คุณพูดออกไปไม่ได้ด่าแม่หรือพ่อของเขาครับ เป็น winner จำไว้นะครับอย่าให้อารมณ์กับคำพูดหรือการเจรจาของเรา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราพยายามคิดเยอะสมอง reptilian brain ของเรามันจะสร้างความกลัวขึ้นมาหลอกในหัวของเราเองครับ พอเราเกิดความกลัวต่างๆเราจะไม่กล้าพูดหรือว่าอ้อมอ้อมแอมแอมต่างๆบางคนไม่กล้าปฏิเสธเพื่อนนะเพื่อนขอยืมตังค์นะ กลัวเพื่อนไม่รักกลัวเพื่อนไม่ชอบกลัวเพื่อนเกลียดกลัวเพื่อนมองว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับ คือคุณสร้างความกลัวขึ้นมาหลอกตัวเองครับ แล้วก็เก็บปากหรือหุบปากของตัวเองไว้ครับ แล้วโอกาสมันก็ลอยผ่านหน้าคุณไป จริงๆแล้วคาสโนวากับคนที่ไม่มีเสน่ห์ต่างกันตรงนี้คนไม่มีเสน่ห์คือให้ อารมณ์กับคำที่ตัวเองจะพูดแล้วก็คิดเยอะแต่คนที่เป็นคาสโนวามันมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆด้วยซ้ำไปครับคือเขาก็พูดไปตาม สิ่งที่เขาอยากได้เขาต้องการเป้าหมายแบบนี้มันคำนึงถึงเป้าหมายครับแล้วเขาก็พูดออกไปครับ แต่คนที่ไม่มีเสน่ห์ เป้าหมายก็อยากได้แต่ว่าคิดเยอะครับถ้าฉันบอกรักแฟนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมองว่าฉันง่ายอีกนะครับถ้าฉันบอกคิดถึงมันเดี๋ยวมันก็จะมองว่าเอ้ยฉันแคร์มันอยู่ฝ่ายเดียวแล้วฉันไม่บอกดีกว่าเอ้ยนะครับฉันอายว่ะเขินว่ะ คุณคิดเยอะครับคือคุณไม่สามารถเจรจาต่อรองกับใครได้เลยถ้าเกิดว่าชีวิตนี้คุณให้ อารมณ์ต่อคำที่ตัวเองจะต้องพูดตลอดเวลาครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ